คันนี้ลูกค้าจัดเต็มจะมีติดตั้งรายการอะไรบ้างเราไปชมรีวิวกันครับ
สวัสดีครับคลิปรีวิวส่งงานนะครับ B&B xenon นะครับวันนี้อยู่กับ Pajero Sport นะครับคันนี้เข้ามา ติดตั้ง Daytime Running Light นะครับของเดิมมีอาการเหลืองขุ่นขาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับ ตัวนี้ติดตั้ง Daytime Running Light ตัว Audi Recheck Blue นะครับตัวนี้ พร้อมกับตัวไฟวงแหวนตรงรุ่น Pajero Sport ตัวนี้นะครับ เราการทำงานนะครับสตาร์ทรถปุ๊บไฟวิ่งเป็นสี blue ก่อนติดนิ่งนะครับกลางวันสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาไฟหรี่หรือระบบออโต้ทำงานนะครับจะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดไฟหรี่ครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของ Devil Eye ด้วยนะครับตัวไฟเรืองแสงสีน้ำเงินนะฮะคันนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ Sequential Light นะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของตัว ตัดหมอกนะครับตัวนี้ลูกค้าติดตั้งชุดตัดหมอกตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับเป็นตัว สามจุดสอง นิ้วนะครับ เป็นเลนส์ Hella นะครับตัวนี้ติดตั้งเพื่อเสริมประสิทธิภาพของไฟหน้านะครับมีคัทออฟตัดแสงครับพุ่งไกลไปช่วยไฟหน้าได้โดยที่ไม่แยงตานะครับยังเป็นไฟสูงได้ในตัวด้วยครับ เป็น bi-beam นะครับสังเกตเวลาผมกระพริบไฟสูงนี่ครับม่านตัวนี้จะถูกเปิดออกด้วยนะครับไปช่วยเติมไฟสูงเท่ากับว่าเราเปิดไฟสูงทั้งหมดสี่ดวงได้เลยครับ ไฟต่ำก็เปิด ไฟต่ำปุ๊บเหมือนเปิดไฟต่ำได้สี่ดวงครับสว่างแบบไม่แยงตานะครับ มาดูข้างบนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับส่วนของ Devil Eye นะครับตัวนี้นะครับ เวลาเปิดไฟหรี่จะติดนะครับเวลาเปิดไฟหน้าจะถูกตัดระบบทิ้งนะครับตัวนี้ จะไม่ไปรบกวนแสงไฟหน้านะครับผมอันนี้คือเราเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของสวิตช์ ตัวปรับระดับไฟหน้าห้าระดับตัวนี้นะครับลูกค้าติดตั้งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของแตรนะครับคันนี้ติดตั้งแตรไปด้วยนะครับของเดิมเสียงจะค่อนข้างเบาหน่อยครับ กดแตรครับ ครับ เสียงดังดีนะครับตัวนี้ ครับผมอธิบายในส่วนของตัวไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ของเดิมก่อนการเปลี่ยนนะครับ ก็จะตกอยู่แค่ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ส่องหลายทาง แต่พอเราเปลี่ยนตัวนี้มาแล้วนะครับ ความสามารถของเขาก็คือจะสามารถพุ่งได้ไกลเท่าไฟหน้านะครับ ไปช่วยไฟหน้าได้เดี๋ยว ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมีเส้นม่าน cut off นะครับ ตัดแสงนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่มันจะมีเส้น cut off สีม่วงเนี่ยครับโผล่ขึ้นมานะครับ นี่คือในส่วนของตัดหมอกนะครับ ปิดเปิดเลยครับ ไฟสูงครับ ของตัดหมอกนะครับ โอเคขอบคุณครับ ตัวนี้เวลาลูกค้าคลายล็อกกุญแจนะครับ ไฟ Devil Eye นะครับ กับไฟวงแหวนแล้วก็ไฟเลี้ยวจะติดหนึ่งครั้งนะครับ เวลาคลายล็อกนะครับ เวลาที่ล็อกรถนะครับ ไฟ Devil Eye กับไฟวงแหวนจะดับไปแล้วก็ไฟเลี้ยวจะติดเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับ Sequential Light นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่อง Daylight Pajero นะครับ หรือว่าจะตกแต่งไฟนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ โทรศัพท์มาหรือจะทักแชท inbox มาก็ได้นะครับ